พายุฤดูร้อนหลังคาปลิว วันนี้แรงสุดๆ ห้าสิบ จังหวัดรับมือ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์พุทธิพรลุงลาชัยทาง Facebook ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มีนาคมในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามพื้นที่เสี่ยงฝนพายุฤดูร้อนที่จะเข้ามาในวันนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้แจ้งเตือนเน้นย้ำเฝ้าระวัง ห้าสิบ จังหวัด พื้นที่เสี่ยงที่จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบางพื้นที่นะครับ ซึ่งนะครับ ในด้านของสาเหตุและปัจจัยที่ทำให้ในช่วงนี้มีพายุฤดูร้อนเข้ามา ก็เนื่องมาจากประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปนะครับ รวมถึงร้อนจัดบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ดังนั้นจึงมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่นะครับ ต้องหลีกเลี่ยงในด้านของบริเวณพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้สิ่งปลูกสร้าง รวมถึงป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับ เกษตรกรนะครับควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผล และหลีกเลี่ยงการเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงนี้นะครับ เพราะจะทำให้เกิดความเสียหายต่อในด้านของชีวิตและทรัพย์สิน เนื่องจากจะมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนนะครับ บวกกับประเทศไทยมีอากาศร้อนสะสมในช่วงนี้ ดังนั้นนะครับในหลายพื้นที่เมื่อวานนี้ก็เริ่มมีพายุฤดูร้อนเข้ามาแล้วนะครับ ทั้งภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออกก็มีเป็นบางจุดบางพื้นที่นะครับ ไม่ทุกพื้นที่ ซึ่งนะครับพื้นที่บ้านของแอดมินก็เริ่มได้รับในด้านของพายุฤดูร้อนเช่นกันนะครับ เมื่อวานนี้ แต่ฝนที่ตกปริมาณและการกระจายตัวของฝนยังน้อยอยู่นะครับ ก็เป็นฝนตกเล็กน้อยฝนรินๆไปปล่อยเข้ามานะครับ ยังไม่มีฝนตกหนัก พื้นที่ไหนที่ได้รับน้ำจากพายุฤดูร้อนชุดนี้กันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ซึ่งแจ้งเตือนในวันนี้ ฝนมากที่สุดก็จะอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนรองลงมาอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ภาคกลาง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกรวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑล และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ภาคเหนือนะครับ ซึ่งพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดพายุฤดูร้อนในวันนี้ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เน้นย้ำเฝ้าระวังนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ จังหวัดเชียงใหม่ น่าน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร รวมถึงเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฝ้าระวังบริเวณพื้นที่หนองบัวลำพู สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มุกดาหาร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางเน้นย้ำเฝ้าระวังบริเวณพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี กรุงเทพมหานครปริมณฑลด้วยนะครับ ภาคตะวันออกบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้จะมีฝนนะครับ บริเวณพื้นที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา กระบี่ และตรังนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพามาเช็คพิกัดและปักหมุดในด้านของพายุฤดูร้อน จะเริ่มเข้ามาในวันนี้ โดยเฉพาะในช่วงเที่ยงเป็นต้นไปจะเริ่มมีพายุฤดูร้อนเข้ามาแล้วบางพื้นที่ ซึ่งจะเน้นตั้งแต่อีสานตอนกลางถึงตอนล่างนะครับ ตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี เพชรบูรณ์ พิษณุโลก พิจิตร นครสวรรค์ ลพบุรี อุทัยธานี ชัยนาท กำแพงเพชร สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และสิงห์บุรีนะครับ หลังจากนั้น สิบหกนาฬิกา กลุ่มฝนจะเคลื่อนจากอีสานทางตอนกลางขึ้นอีสานทางตอนบนนะครับ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนมนะครับ พื้นที่ที่ยังไม่ตก กลุ่มฝนก็จะค่อยๆกระจายตัวมานะครับ รวมถึงภาคอีสานพื้นที่ที่ฝนเริ่มตกแล้วตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นมานะครับ ก็จะเริ่มมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น อีสานตอนกลาง อีสานตอนล่าง รวมถึงภาคกลางนะครับ ภาคกลางรวมถึงภาคเหนือทางตอนล่าง ก็จะมีในด้านของพายุฤดูร้อนเพิ่มขึ้นอีก หลังจาก สิบห้านาฬิกาเป็นต้นมานะครับ รวมถึงภาคตะวันออกก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ นอกจากฝนแล้วต้องเฝ้าระวังพายุลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกและฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา ก็ยังคงมีในด้านของพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ส่วนจะเน้นพื้นที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูในคลิปเย็นกันนะครับ พยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบสามถึงสิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากเชียงใหม่ น่าน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากหนองบัวลำพู สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มุกดาหาร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศร้อน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา สูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศา จากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง อากาศร้อนทางตอนบนของภาค ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากจังหวัดพังงา กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ